อ่ะอันนี้จบของ Toyota แล้วอันนี้มาของ
ใช่
Honda มั่ง
Honda บ้าง
อืม ของ Honda
โอ้คันนี้คันนี้ป้ายแดงก็
ล้านหกแสนกว่าบาท
ล้านหกล้านเจ็ดเนาะล้านหกกว่าใช่ไหมคะ
เออ ไม่ถึงล้านเจ็ดเออ
ล้านหกกว่า
ใช่ตัวท็อปที่มีตัวนี้ขาดหลังคาสลูปอย่างเดียว
ตอนนี้ก็หายไปหาสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือออป้ชั่นเดียวกันอ่าเนี่ย
มีโช้คให้แล้ว
อ่าอันนี้ Honda จะให้โช้คฝากระโปรง
ดูเครื่องใหม่เลย
Toyota จะไม่ให้โช้คอันเนี้ยอ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ไฮบริด
ค่ะ ใช่
อืม
สัญลักษณ์ไฮบริด
เครื่องใหม่กริบเลยรถไม่เคยชนนะรถติดสีเดิมๆรถติดสีเดิมๆมือเดียวป้ายแดงอ่า
ใช่ ค่ะ มือเดียวป้ายแดง
มือเดียวป้ายแดงนะอืม
คันเมื่อกี้ ซี เอช อาร์ ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ
เก้าพันกว่าบาทเนาะ
คันนี้เป็นรถไทยใหญ่ขึ้นมาเลย
อ่า Honda Accord เนี่ยคือใครจะเล่นรถไฟฟ้าเนี่ยลองเอาไฮบริดไปเล่นดูนะแล้วเดี๋ยวรอให้
ค่ะ
Honda Toyota เขาออกไฟฟ้าเต็มระบบมันก็ยังไม่เสียหายอะไรถูกปะแล้วเราก็เอาไปเปลี่ยนแล้วก็ไปเปลี่ยนเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวต่อไปวันข้างหน้า
ค่ะ ยังไม่เสียหายใช่ ค่ะ อือฮะ
เรื่องแท่นชาร์จมันก็เยอะถูกปะอะไรประมาณเนี้ยเออเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสำรองแท่นชาร์จที่บ้านอุปกรณ์ที่จะต้องมาชาร์จไฟรถยนต์ที่บ้านของเราอะไรประมาณเนี้ย่นะ
ค่ะใช่ ไม่ต้องพะวง อืม ใช ใช่
เนี่ยแล้วเวลาขายเนี่ยราคามันก็ไม่ตกเพราะว่า
ใช่
คือมันเป็นค่ายหลักค่ายหลักค่ายหลักเอออย่างเงี้ยเออ
ใครๆก็ใช้ <laughs> เป็นรถตลาด
อย่างเงี้ย มันเป็นรถตลาดนะเออเออ
ใช่ เป็นรถตลาด แล้วก็คันนี้เองเฮียจัดโปรยัง
จัดโปรอยู่ก็คืออ่า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ก็คือวันนี้มาปรับราคาไม่ขายละเก้าสี่เก้านะก็คือมาปรับลงเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ
แปดเก้าเก้า
อ่า
ค่ะ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
แปดเก้าเก้าโดยหญิงกดก่อนว่า
อืม
ถ้าฟรีดาวน์ ถ้าเครดิตดีนะคะ แล้วลูกค้าจะเต็มฟรีดาวน์ได้จะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับหลักสิบ
หนึ่งหมื่นห้าพันกับหลักสิบนะ
คร่าวๆ ใช่
ซื้อสดก็ไม่บวกแวต
ซื้อสดไม่มีแวต
เออซื้อสดก็ไม่บวกแวต
จากรถล้านหกกว่า เหลือแค่แปดแสนกว่า
ใช่ นะ เออเอาแค่ตัวเลขกลมๆก็ได้ล้านหกอ่าอย่างเงี้ยตอนนั้นล้านหกกว่าๆก็ตีตัวเลขกลมๆเข้าใจง่ายล้านหกแสน
ค่ะ คันนี้ก็รถรถมือเดียวเนาะเฮียเนาะ
ฮะ
รถมือเดียวเหมือนกัน
ก็คือหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
นะ เออหายไปตกห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็คือโลวิ่งไปแค่เจ็ดแปดหมื่นโล
ใช่ เจ็ดแปดหมื่นโล
แล้วก็เข้าศูนย์ Honda ตลอดทุกระยะ
ใช่ ทุกระยะเลย
และนี่เราก็เพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วคันนี้เนี่ยเดี๋ยวแจ้งนิดหนึ่งก็คือระบบเบรกเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคุณหมอใช้นะเป็นคุณหมอใช้แล้วเขาดูแลหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยคือเขาดูแลชัดเจนทุกหมื่นโลแล้วมันเข้าในเงื่อนไขของ
ค่ะ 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 ค่ะ
Honda ดูแล
ค่ะ
และเนี่ยถึงบอกว่ารถที่เวลาซื้อมือสองเนี่ยการรับประกันต่อช่วงเนี่ยต้องดูเรื่อง
อืม
book service
ใช่
ต้องดูเรื่องตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าซื้อมือสองมาแล้วการรับประกันเนี่ยบางทีที่เขาว่าสามปีหรือแสนโลหรืออะไรประมาณนี้บางทีรถไม่ได้เข้าศูนย์แล้วถึงเวลาอะไรเสียเนี่ยบางทีลูกค้าซื้อต่อไปบางทีเคลมอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ ค่ะ อืม อ๋อ
คือหนึ่งรถเปลี่ยนมือสองประวัติเวลาเขาคีย์คอมเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยเข้าศูนย์เลย
เป็นเหตุผลอย่างนี้ด้วย ค่ะ
ถึงเวลาเสียพังเนี่ยเวลาเคลมเคลมยากลูกค้าเคยซื้อไปแล้วไปทะเลาะกับศูนย์
อืม
แล้วจังหวะมันเปลี่ยนมือ
ค่ะ
คือตรงนี้คือบอกลูกค้านิดหนึ่งว่าพยายามหาเป็นรถมือเดียวแล้วที่ที่อยู่ในประกันแต่ถ้าหมดประกันแล้วโอเค ถึงแม้ว่า
เลือกซื้อได้เลย
มันจะเป็นรถมือเดียวสองมือยังไงศูนย์เขาไม่รับประกันอยู่แล้วคราวนี้ก็ต้องมาคุยกับทางร้านให้ทางร้านเขารับประกันถูกปะแต่ถ้ารถยังอยู่ในประกันเนี่ยหารถมือเดียวแล้วก็หาที่ประวัติเช็คศูนย์ตลอด
<laughs> ใช่ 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 ใช
ถึง่เผื่อมีอะไรเนี่ยจะเสียจะเคลมมันคุยกับศูนย์ง่าย
ใช่
มันคุยกับศูนย์เขาได้
ค่ะ
บางทีเนี่ยหญิงนะเคยเจอนะว่าบางทีเนี่ยรถวิ่งไปแสนโลเขาบอกว่าเข้าศูนย์ครั้งเดียวแล้วประวัติไม่เคยเข้าเลยแล้วบางทีเราซื้อมากับลูกค้าเนี่ยบางทีเราไม่เคยแจ้งลูกค้า
ค่ะ อืม
จังหวะว่าอะไรมันเสีย เราก็ให้ลูกน้องขับไปที่ศูนย์โตโยต้าเขาคีย์ประวัติขึ้นมาเขาบอกรถคันนี้ไม่เคยเข้าศูนย์
ค่ะ
ไม่ได้ดูแลเขาบอกอ้าวแล้วที่โฆษณาบอกว่ารับประกันสามปีกับแสนโลล่ะ
สามปีแสนโล
เนี่ยพอถึงเวลาแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าจะชัดเจนหลับหูหลับตาเคลมให้เราหมดนะนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าหนึ่งเราอยู่กับรถเราซื้อรถเนี่ยตลอดและเราเจอปัญหาพวกนี้มาตลอดตรงนี้ไม่ใช่ว่าอะไรที่ศูนย์เขารับประกันแล้วพอเข้าไปนะเขาจะเปลี่ยนให้เราหมดอย่าดีใจเผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งบางครั้งเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไข
รับทุกอย่าง อืม ค่ะ บางอย่างเขาก็ไม่เข้าเงื่อนไข
เออเนี่ยบางครั้งรับประกันเครื่องเกียร์ก็จริงแต่มันยังอยู่ในเครื่องนอกเครื่องในเครื่องนอกเกียร์ในเกียร์มันมีวงเล็บอย่างนี้นะ
จริงๆอย่าอย่าบอกแต่ว่าศูนย์อย่างเดียวเลยค่ะเดี๋ยวนี้ที่เขาแบบเป็นบริษัทที่เขารับเขาก็จะมีหมายเหตุเหมือนกันทุกที่เหมือนกันหมดอืม
เออ ตรงนี้ต้องต้องต้องถึงเว่ลาต้องดูให้ดี
เนาะ ใช ต้องลองต้องลองเช็คใช่
นะเออการรับประกันอะไรประมาณนี้เออเนี่ยเนี่ย
ใช่ เขาจะมีว่าอันนี้เข้าเงื่อนไขอันนี้ไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดใช่
แล้ว ใช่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 มันเป็นแบบนี้ด้วยต้องต้องต้องดูศึกษากันให้ดีแล้วก็เมื่อกี้ที่จะพูดต่อว่าคันนี้ดีเนี่ยคือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยจะให้ลูกค้าให้ลูกน้องเนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ตัว
ค่ะ
Honda
ค่ะ
แล้วคันนี้ Honda เขาบอกว่ารถคันนี้ อ่า ทาง Honda ใหญ่
ค่ะ
จะเคลมระบบเบรกไฟฟ้าอะไรให้ก็ไม่รู้คือหมดประมาณค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่น
อ๋อ
คือเราไปให้ลูกน้องไปเขาบอกว่าจะมาเปลี่ยนระบบตรงนี้ ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นเฮ้ยเราตกใจเฮ้ย เราก็บอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอารถออกมารถเราดีๆอยู่ดีๆจะมาให้เราเปลี่ยนสี่หมื่นห้าหมื่นบอกเราไม่โอเครถดีๆรถเราเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยน
และรถอ่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะระบบเบรกสี่หมื่นห้าหมื่นจะมาสั่งเปลี่ยนของเราเนี่ยคือมันไม่ได้เสียไม่ได้พังเราไม่โอเคท่านมาสั่งเปลี่ยนอย่างเงี้ยเรารับไม่ได้ขับรถออกมาเลย
ค่ะ ใช่
เออแล้วก็นี้ทางเจ้าที่เขาบอกใจเย็นใจเย็นคือแจ้งให้ว่าคือมันเป็นโปรโมชั่นสำหรับรถคันนี้ไม่ใช่ได้ทุกคันก็คือเขาดูประวัติรถคันนี้มันชัดเจน
ใช่ อืม
แล้วทาง Honda ใหญ่เนี่ยถ้านโยบายลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดชัดเจน
ค่ะ อืม
ดูแลถึงดูแลดีตามขั้นตอนเนี่ย
ค่ะ
โปรโมชั่นอ่าเขาเรียกว่าโปรโมชั่น สิทธิตรงนี้ไม่ใช่ให้ทุกคันเป็นบางคันแล้วคันนี้ได้สิทธิตรงนี้จะใช้ประโยชน์ไหมเขาพูดอย่างเงี้ยนะและทางเจ้าหน้าที่ก็บอกใช้ไปเถอะ
อือฮะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ใช้เขาให้แค่ครั้งเดียวถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช้ก็เสียสิทธิ์
อ๋อ อ๋อ
แล้วไม่ได้ทุกคันนะเขาเขาเขาบอกอะไรประมาณเนี้ย
เฉพาะคันที่ประวัติชัดเจน
ใช่แล้วอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นโอ้โหแล้วเราก็บอกเอาดิได้งั้นเออเราก็ยิ้มแก้มปีเลยพอเขา
ถ้าเปลี่ยนฟรีอืม
ดูแลให้ฟรีเนี่ยคือบางทีเนี่ยรถพวกเนี้ยสิ่งที่เขาดูแลให้เนี่ยบางทีอ่ะเราก็ต้องก็ต้องชมเชยเขานะ
ค่ะใช่
มันเป็นประมาณเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยถามว่ารถไม่ได้เสียไม่ได้พังถามว่าไปไปเรียกเคลมมูลค่าสี่หมื่นห้าหมื่นมันเป็นระบบเบรกไฟฟ้าระบบคือภาษาช่างอ่ะวันนั้นนะเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ว่าสี่ห้าอย่างแล้วเราก็ฟังแล้วเราก็เราก็ลืมเนี่ยลูกน้องเอาเข้าไปแต่มันอยู่ในประวัติศูนย์ที่ไม่รู้เขาจะขึ้นให้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นอ่าไม่ได้เสียแต่เขาเคลมเขาเคลมให้เขาอาจจะไม่ได้บันทึกประวัติเพราะว่ารถคันนี้เราไม่ได้ไปแจ้งเคลมเขาแต่มันอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
Honda เขาดูแลให้ก็ถือว่าคันนี้โชคดีไปเรื่องระบบเบรกเนี่ยได้มูลค่าที่เขาเปลี่ยนไปให้เขาบอกสี่หมื่นห้าหมื่นหลายรายการนะ
ค่ะ อือหือ สี่หมื่นห้าหมื่น
ที่เขาเปลี่ยนไปให้ก็ถือว่าโชคดีเลยได้ของใหม่ไป
ใช่
อ่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็คือ คันนี้เป็นสีเดิมแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดแล้ววิ่งน้อยด้วยแค่
ค่ะ
แปดหมื่น โลนะ
แปดหมื่นโล
รถปีสิบเก้านะจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
อ่ารถปีสิบเก้าจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบ
เป็นไฮบริด
เป็นไฮบริด
ค่ะ
โฉมใหม่เออเลขไมล์น้อยด้วยเนี่ย เป็นตัวรองท็อปนะ
ใช่
เออยางเปลี่ยนรอบสองแล้วยาง Bridgestone ดอกยางหนาๆอยู่ตัวนี้ขาดแค่ซันรูฟอย่างเดียว ตัวท็อปสุดของตัวนี้ก็คือมีซันรูฟอ่า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูภายในอืม
ภายในก็ยังใหม่อยู่เลย
กุญแจ กุญแจ
กุญแจอยู่นี่เอาไหม
อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะสตาร์ทดูเลขไมล์หน่อย
อ่ะคันนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ไฮบริดก็ยังอยู่ในรับประกันหมดนะคะเหมือนเหมือนกันคันเมื่อกี้ก็ยังอยู่
เออ เนี่ยตัวนี้ก็คือมีปัญหาเนี่ย คือเขาดูแล เขาดูแล เลขไมล์แปดหมื่นแปดหมื่นหกพันโล
ค่ะ
อืมแล้วเราก็เพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมื่นโลแล้วขับดีมาก
ขับดีมากคันเนี้ยเออ ใช่ขับดี
คือคันนี้ใช้บ่อยเลยอ่ะเวลาเดินทางไกล
ค่ะ
แล้วบางบางคันเนี่ยที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดเดินทางไกล ก็คือผมจะเอาคันนี้ออกตลอดเลย
อือฮะ ใช
ออกทางไกลตลอดก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไป
่
หาแม่นางไปเที่ยวเชียงใหม่มา <laughs> เออล่าสุดเนี่ยก็คือ ก็คือก็ไม่ได้เที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะนะคือกึ่งทำงานด้วยล่ะแล้วก็แวะเที่ยวด้วยวันนั้น
ใช่ แวะเที่ยวค่ะ
นะเอออย่างเงี้ยก็คือ เอาคันนี้ไปแล้วหนึ่งเขาได้ประหยัดแล้วรถมันประมาณล้านหกแสนเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกแล้วมันเป็นไซส์ใหญ่
ใช่ ค่ะ ไซส์ใหญ่
ของ
ฮอนด้าใช่
Honda Accord เนี่ยก็ถือว่าเบอร์หนึ่งของเขา Honda
ของ Honda
Honda Civic ก็คือเบอร์สองเบอร์กลาง แล้วก็
ค่ะ
อ่า แล้วก็
อ่ะ
ลองไปก็ซิตี้นะ
ค่ะ
อ่าฮอนด้าฮอนด้าฮอนด้าซิตี้เออ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเอออ่ะดูเลขไมล์อะไรหมดแล้วเนาะ ตัวนี้ เลขไมล์แปดหมื่นหกพันโล
ใช่
เอออันนี้
คันนี้จัดโปรลงมาเหลือแค่ แปดเก้าเก้าเนาะเฮียเนาะ
อืม
แล้วก็เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คร่าวๆสวยเลย
นี่นี่สตาร์ทรถแล้วไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย น่าจะเป็นระบบไฮบริดอยู่
นี่ยังเป็นไฟฟ้าอยู่ก็เลยเสียง
<laughs> เหมือนคล้ายๆเหมือนเสียงคอม
เครื่องยนต์ยังไม่ทำงาน
คอมพัดลม <laughs> เหมือนเหมือนเสียงพัดลมอย่างเดียวเออเสียงพัดลมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคือสตาร์ทรถอยู่เนี่ยคือที่ชอบระบบไฮบริดก็เป็นอย่างเงี้ยเออมันจะเงียบมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะช่วงที่
ค่ะ ค่ะ
อ่า มอเตอร์ไฟฟ้าเขาสั่งงานอ่ะเนาะอย่างเงี้ยเป็นเป็นไฟฟ้าอยู่อ่ะยังไม่ได้เป็นน้ำมันอ่ะจะเงียบเนี่ยชอบเข้าตรงเนี้ย มันมีความเงียบในตัวแต่เป็นเครื่องยนต์ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วมันจะสตาร์ทน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไง อย่างเงี้ยอืม สวยคันนี้นะก็คือ จาก เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็คือไม่ขายละก็คือวันนี้เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนาะ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืมแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะก็คือได้รถ ใหม่น้อยๆมือเดียว
ใช่
อืมเป็นรถคุณหมอใช้นะ
ได้เป็นรถ ไซส์ผู้บริหารเลย
อ่าแล้วขับดีมากเลยคันนี้ก็คือผมการันตีให้เลย
ค่ะ
แล้วรถไม่เคยชนมือเดียวจากป้ายแดงนะสีเดิมจากป้ายแดงแล้วรถสวยมากคันนี้
ค่ะ
เออรถสวยมากคันนี้ รับประกันเลยภาษีก็หมดห้าสิงหาหกแปด
ใช่ ใช่
ห้าสิงหาหกแปดอ่าแล้วก็เอ้ยอันนี้ตรวจไอ้นั่นหมดแล้วนี่เนาะ มีไอ้นี่ด้วยนะไอ้คันใด ซี เอส อาร์ มีตรวจวันตุคาไหมอันนี้มีตรวจของวันตุคาให้ด้วย ของเกรด A เกรด A อ่าตรวจของวันตุคาให้เรียบร้อยแล้วสบายใจได้เนี่ยเกรด A มีทั้งหมดเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D อะไรอ่ะสี่เกรด อืม อันนี้ได้ได้ได้อันดับหนึ่งเนี่ยมีหลายใบเนี่ยนะเก็บไว้ให้ในรถให้ลูกค้าไปอ่านเป็นสิบแผ่นหรือมั้งเกือบสิบแผ่น บอกข้อมูลละเอียดรถหมดเลย
ใครดูรถไม่เป็นก็สบายใจ
อันนู้นยังยังไม่ได้ตรวจใช่ปะ
ยังค่ะ
เดี๋ยวไว้ถ้าเขามาขอเพราะว่าตอนนี้ก็วันนั้นก็สั่งไปอีก อีกทำโปรไปอีกหลายสิบคันเหมือนกันแล้วเดี๋ยวถ้าเจ้าที่มาขอถ่ายก็ให้ถ่ายด้วย
<laughs> สำหรับตรวจรถ ค่ะ
เออให้ถ่ายด้วยอะไรเงี้ยอืมอ่ะอันนี้ก็จบไปอีกคันหนึ่ง
จะไปอีกหนึ่งคัน ปิดเลยไหม
อันนี้ เออ อันนี้ก็จบไปอีกคันหนึ่งนะ ก็คือเก้าสี่เก้าลดลงมาเหลือแค่
แปดเก้าเก้า
ไม่ขายละเอออ่าเดี๋ยวไปใช้สงกรานต์กันแปดเก้าเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะได้รถดีๆสวยๆไปใช้ไม่ต้องพะวงไปเสียไปซ่อมอย่างเงี้ยขับแล้วมีความสุขมากเลยคันนี้
ค่ะ
ผมใช้บ่อยผมการันตีให้เลยคันนี้ดีจริงเนี่ย